ครับผม ครับผมท่านที่สามครับขอต้อนรับท่านศิรดามะลาสายครับท่านวัฒนธรรม
ครับเรียนท่านรุติศักดิ์รังสีรองผู้ว่า
ครับมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับและในลำดับถัดไปนะครับก็จะเข้าสู่การแถลงด้านการท่องเที่ยวอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับทั้งเครือข่ายทางด้านวัฒนธรรมนะครับที่เราจะได้พบกันในงานในวันนั้นด้วยนะครับวัฒนธรรมประเพณีของเรานะครับที่เราจะได้ร่วมกันนะครับอนุรักษ์สืบสานประเพณีและภูมิปัญญาที่มีเอกลักษณ์ของท้องถิ่นของเรานะครับรวมถึงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและ
ท่านสิทธิชัยอินทุประภาครับรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เทศบาลตำบลร่องคำนะครับท่านอยู่บริเวณด้านหลังก็ขอต้อนรับนะครับทุกท่านการจัดงานมหกรรมเส็งกลองร่องคำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้อีกเช่นเคยครับ เรานะครับปีนี้นะครับก็จัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงประมาณปลายเดือนนะครับซึ่งในปีนี้เองก็อาจจะมาช้าสักเล็กน้อยแต่เราก็ยังมา
วันที่แปดนะครับอีกไม่กี่วันนะครับในสามวันนี้นะครับนอกจากที่เปิดนะครับซึ่งท่านวัฒนธรรมจังหวัดก็จะได้มานำเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ จริงๆแล้วที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็วันนี้ก็ท่านก็มอบหมายให้ ปลัดอาวุโสนะครับได้มาร่วมนะครับท่านนายกท่านวัฒนธรรม จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งเป็นแม่งานหลักในระดับจังหวัด
ด้านด้านที่ตรงข้ามกับที่เราแถลงข่าวดอนปูตานะคะเราก็สนับสนุนงบประมาณมาจนมาวันนี้ การจัดงานประเพณีเส็งกองร่องคำจากคำว่า
คือในการจัดงานในสามวันนี้ก็ มีกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือ ในจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะคะที่ผ่านมาก็มีงานที่
เป็นกลองสีหน้าแคบที่ มีการละเล่นแข่งขันนะครับที่เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์นะครับเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอร่องคำนะครับอำเภอกำมะลาไสยในส่วนของ
นะครับนั่นคือคำขวัญของอำเภอร่องคำนะครับ สำหรับ การร่วมไม้ร่วมมือนะครับกับทาง
บริเวณในงานนะครับกับพี่น้องประชาชนที่มา เที่ยวในงานมหกรรมเสียงกลองร่องคำในครั้งนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้น
ส่วนเนี้ยเรามีกิจกรรมท่องเที่ยวในจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็โดย อย่างที่ท่านรองได้กล่าวว่าช่วงนี้สุขธรรมเส้นทางสายศรัทธาโครงการเมืองรองอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะครึ่งชั่วโมง นะครับซึ่งสามารถที่จะมา ปกติทุกประชาชนก็จะมากราบ
นะครับมีคณะ กลองประเภทต่างๆที่มา ร่วมแข่งขัน
นะครับโดยท่านนายกเทศมนตรีนะครับท่านสิริพงษ์ ระดาใสนายกเทศมนตรีตำบลร่องคำครับและการอำนวยความสะดวก ด้านการรักษาความปลอดภัยด้วยนะครับพลร่องคำนะครับและท่านสิทธิชัยอินทุประภาครับ ท่านรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่นนะครับก็จะได้ร่วมแถลงข่าว สุดยอดมากๆเลย
ช่วงนี้นะครับเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านแขกผู้มีเกียรติท่านผู้นำ
ลำบาก บ่มีข่าวมอบไปมอบของเด่นผู้ใดผู้ไปอยู่ที่